กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม EA SPORT FC MOBILE นะฮะกับผมลูกพี่เมฆเช่นเคย ลำดับนักเตะตามมาติดๆกับลำดับที่ 4 แล้วหลังจากที่เราทำไป 3 คลิปด้วยกันไม่ว่าจะเป็น ผู้รักษาประตูกองหน้านะครับแล้วก็ตัวกองกลางตัวรับ ซึ่งก็มีทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะก็แล้วแต่ทัศนคตินะครับเพราะว่าผมจัด tier list จากประสบการณ์การเล่นของผมแล้วก็สิ่งที่ผมเจอเท่านั้นตัวที่ไม่มีข้อมูลผมก็จะไม่เอามาใส่แล้วก็ต้องยอมรับว่าบางตัวเนี่ยมันก็นอกเหนือ การที่ผมจะสัมผัสได้เพราะว่า ในช่วง rank สูงๆเขาก็ไม่ค่อยได้เล่นกันแล้วนะทั้ง Manager และทางด้านของ Head to Head นะครับเรามาดูในส่วนของ Center Back หรือว่าตำแหน่งกองหลังตัวกลาง2ตัวนะครับ แน่นอนจริงๆมันคงต้องแบ่งว่ามันเป็นแบบไหนอะไรยังไงแต่ว่ากองหลังเนี่ยต้องพูดกันตรงๆว่า ในลักษณะของการเล่นของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันบางคนเล่น pressing บางคนเล่นดักบอลบางคนเล่นเพื่อจะอ่านทางแล้วก็ปล่อยให้เขาวิ่งไปก่อนเพื่อจะเล่นนะครับตาม meta เดี๋ยวนี้เขาจะเล่น pressing กันซึ่งคนที่เล่น pressing เป็นหลักก็จะบอกว่าตัวนั้นเก่งตัวนี้เก่งคนที่บอกว่าดักบอลเป็นหลักก็จะบอกว่าตัวนั้นเก่งตัวนี้เก่งเพราะฉะนั้นเราจะจี้ไปเป็นตัวๆว่าข้อดีข้อเสียของมันคืออะไรก็แล้วกันเราจะไม่แบ่งว่า ตัวนี้ ต้อง tackle เท่านั้นตัวนี้ต้องดักเท่านั้นเอาเป็นว่าจริงๆแล้วกองหลังมันเล่นได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น tackle หรือจะเป็น pressing หรือจะเป็นดักบอลนะครับแต่ว่ามันก็จะมีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันนะครับเริ่มแรกเลยที่ตัวแรกน่าจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดในเกมนะตอนนี้แล้วก็เล่นได้ทั้งรูปแบบของการรองบอลเป็นตัวซ้อนรูปแบบของการวิ่งเข้า tackle เองจ่ายบอลก็ดีเปิดบอลก็งามหนีไม่พ้นครับเปาโลมาดินี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าจะบอกว่าข้อเสียของเขาอย่างเดียวก็คืออะไรคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องรูปร่างที่ยังสูงใหญ่ไม่พอแค่นั้นเองแต่ว่าด้วยความที่เป็นกองหลังเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับการที่คุณสมบัติเขาเพียบพร้อมขนาดนี้ไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปหาข้อเสียของเขาอีกแล้วแหละผมคิดว่าตัวนี้ดีเพราะว่า วิ่งเข้าไป tackle เนี่ย เข้าไม่โดนยังพลิกตัวกลับได้ไวแล้วก็เร็วพอที่จะกลับมาได้นะครับอ่ะมาดูตัวที่2กันนะครับ Virgil van Dijk Virgil van Dijk ตัว 91 ตัวนี้ถามว่าจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับการที่จะเล่นในสไตล์ของการวิ่งไล่มากกว่าเพราะว่าฟานไดเป็นตัวที่มี speed ปลายค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะครับขายาววิ่งไล่ฝั่งตรงข้ามได้แล้วก็ วิ่งไล่หวดไล่ tackle hard tackle ได้ดีเพราะว่าขายาวรูปร่างดีนะครับ ลูกกลางอากาศโอเคเลย แต่ข้อเสียนิดๆของฟันไดก็จะเป็นการเรื่องพลิกตัวนั่นแหละ เวลาเข้าไปไล่ชน แล้วมันไม่โดน มันก็อาจจะเป็นปัญหาได้นะครับสองตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวที่ tackle แรง แต่เป็นตัวที่จิ้มบอลด้วยเท้ายื่นขาไปจิ้มเนี่ย ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ค่อนข้างที่จะดีอ่ะเรามาดูส่วนของตัวที่ tackle แรงบ้างใน Tier S นะครับ tackle ได้แรงจริงๆแล้วเนี่ยสองตัวนี้ เล่นตัวรอง ก็ได้ ตัว tack ก็ดี แต่ว่าจุดเด่นของเขาพอเข้าไปอยู่ในเกมเลยเนี่ยกอมปานีเป็นตัวหนึ่งที่วิ่งเข้า pressing ได้รวดเร็วและ tackle ได้อย่างแม่นยำ แล้วก็มีความรุนแรงสูงพอสมควรนะครับ เรื่องการพลิกตัวกลับมาเล่นก็คล้ายๆกับมาดินี่ทำได้ดีเหมือนกัน ถามว่าตัวนี้ แล้วก็ตัวเขียวแล้วก็ตัวฮีโร่ต่างกันเยอะไหม ถ้าตัวนี้กับฮีโร่ต่างกันเยอะ แต่ถ้าตัวนี้กับตัวเขียวห่างค่าพลังห่างกันแค่1เท่านั้น เลือกใช้เอาตามงบประมาณ เพราะว่าผมคิดว่ากองหลังจะ ตอนนี้นะณปัจจุบันที่เราเล่นกันอยู่เนี่ย จะเอฟเฟกต์แล้วจะเก่งก็ต่อเมื่อคุณอัพไปถึงเลเวล10เลเวล15 ขึ้นไปแล้ว เพราะว่ากองหน้าของแต่ละทีมอัปเกรดมาระดับเม็ด แดงเม็ดส้มกันหมดแล้ว คุณจะปล่อยให้ตัวกองหลังคุณเม็ดขาว เม็ดเขียวอยู่เนี่ย ผมบอกเลยว่าจะเป็นตัวไหนก็สู้กองหน้าฝั่งตรงข้ามไม่ได้ สู้ยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นต้องอัพค่าพลังไปให้ถึงในระดับหนึ่งเพื่อจะสู้กับฝั่งตรงข้ามด้วย อีกตัวหนึ่งตัวนี้เนี่ยพูดกันตรงๆว่า อยู่ใน Tier S คนอาจจะด่าอาจจะสงสัยกันเยอะ แต่ว่าตัวนี้มันเก่งจริงๆนะครับ วงเล็บไว้ตัวโตๆว่าต้องอัพเลเวลให้มันถึงต้องอัพเม็ดให้มันถึงรูเบนดิอาสชนได้ทุกตัวกับกองหน้า เอาแค่นี้ ชนแล้วหยุดทุกตัว ข้อเสียของเขาคือเรื่อง speed เรื่อง speed ทั้งต้นทั้งปลาย ถ้าชนแล้วอาจจะวิ่งตามไม่ทันถ้าชนไม่โดนนะครับ แต่เรื่องการพลิกตัวอะไรเนี่ยยังพอโอเค หลักๆคือชนแล้วหยุด แต่ในช่วงเม็ดเทาเม็ด เขียวอย่างเงี้ย speed มันน้อยมาก คนก็เลยบอกว่า โอ้โห มันดูช้ามากนะพี่ แล้วมันจะไปชนใครได้ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะซื้อกองหลังประเภทนี้มา ต้องมีเงินในการอัพตัวขึ้นไปถึงเม็ดฟ้า อะไรประมาณนี้ไปเลย เพื่อให้ speed ของเขาเนี่ยมีเยอะขึ้น แต่เรื่องรูปร่างดี เข้า tackle แรงนะครับ แล้วก็ถ้าเลเวลเยอะ speed ไม่ได้ด้อยกว่าตัวอื่น เพราะว่าผมเคยเจอและเคยลองเล่นแล้วนะครับ เป็นรูเบนดีอาร์สตัวสีแดงคือเก่งมากๆ เก่งมากๆนะครับ อ่ะ มาดูอีกตัวหนึ่ง ตัวต่อมาบาเลซี่ครับ ตัวนี้มักจะเป็นตัวรองบอลซะส่วนใหญ่ เล่นดักทางบอลปล่อย AI เล่นเองได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Manager หรือ Head to Head ตัวนี้ส่วนสูงไม่ค่อยดีนักนะครับ ข้อเสียของเขาคือส่วนสูงเลย แต่ว่าการดักบอล intercept บอลยืนรอ ยืนซ้อน บาเลซี่ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็ balance ในการพลิกตัวดีเลยนะครับ เลือกใช้เอาตามที่เราอยากจะได้นะครับ Tier S มีประมาณนี้ Tier S มีประมาณนี้นะครับ ตัวต่อมาอยู่ใน Tier A แล้วนะครับ Tier A ของเราตัวแรกก็คือ Lucio ซึ่งตัวนี้เนี่ย จุดเด่นของเขาคือ speed และการพลิกตัวที่รวดเร็วนะครับ รูปร่างของเขามันจะเป็นผอมสูง ซึ่งแขนขามันจะยาวกว่าปกติ เวลาทิ่มบอล intercept บอล tackle บอลมันจะยื่นขาไปจิ้มเอานะครับ ตัวนี้ผมก็เล่นอยู่ แต่มันเป็นเม็ดสีแดงแล้ว ตัวเขาเนี่ย speed ดีตั้งแต่ช่วงเลเวลแรก ๆ เลยนะครับ ผมว่าตัวนี้เม็ดฟ้าก็น่าจะเล่นใน rank ล้าน up ได้สบาย ๆ แล้วสำหรับลูซิโอ ใครมีเงินก็จัดเม็ดแดงไปเลย เพราะตอนนี้อยู่ประมาณ 60M ได้นะครับ ประมาณนี้สำหรับลูซิโอ ผมคิดว่ารูปร่างแล้วก็วิธีการเล่นคล้ายๆกับมัลดินี่ แต่ว่าก็แน่นอนแหละ ค่าพลัง awareness เอย tackle เอยมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าตัวมัลดินี่ที่อยู่ใน Tier S นะครับ เพราะว่า OVR ห่างกันทั้ง 4 ด้วย มาดูอีกตัวคือตัวยอดนิยมนะครับใน Tier A โรลองบลองครับ รูปร่างดีมาก ลูกกลางอากาศก็ดี เพราะว่าเป็นพวกประเภทสูงและใหญ่สูงหนานะครับ แต่ว่าข้อเสียของเขาเวลาเข้าชนนี่แหละ มันอาจจะดูเทอะทะแล้วพลิกตัวลำบากพลิกตัวช้า จะคล้ายๆกับอีกตัวที่ผมจะบอก แต่ว่าบลองเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพในการเล่นดักบอลค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะกว่าตัวต่อไปที่ จะเน้นไปทางชนนะ มาดูตัวต่อมาครับ คิมมินแจครับ ตัวนี้ผมเล่นมาแบกทีมมาสักพักหนึ่งดีทั้ง Head to Head ทั้ง Manager ข้อเด่นของเขาเลย เด่นแบบเด่นที่สุดเลยนะครับ เด่นเผลอๆจะเข้าบอลแรงกว่าดีอาร์ด้วยซ้ำไป คือการวิ่งเข้าไป hard tackle คือมันกระโดดเข้าไป hard ทั้งตัวเลยครับท่านผู้ชมคิมมินแจ วิ่งเข้าไปชนคือกระโดดฮวบเข้าไปเลย มันจะมีแอนิเมชันในเกมที่ค่อนข้างจะแบบกระโดดแล้วเด้งไปข้างหน้าเร็วกว่าเพื่อน แต่ข้อเสียที่แบบเสียหนักมากคือ ถ้าโดน skill แล้วฝั่งตรงข้ามผ่านตัวเราไปแล้ว คิมมินแจ ตัดทิ้งออกจากเกมไปได้เลยครับ เขาไม่สามารถพลิกตัวกลับมาได้ เขาจะยืนเฉยๆเลย เขาจะยืนอึนเลย ยืนเหวอยืนอึนไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยบังคับวิ่งมันก็ไม่มา ต้องมีตัวซ้อนดีๆ หรือว่าต้องเข้าบอลแม่นจริงๆ ถึงจะเล่นทางด้านของคิมมินแจได้นะครับ ส่วนตัวต่อมาเป็นตัวที่ เข้าบอลแรงเหมือนกัน แต่พลิกตัวดีวิ่งเร็ว กอโดบ้าตัวนี้นะครับ พลิกตัวดีวิ่งเร็ว ข้อเสียหลักๆของเขาทุกคนน่าจะทราบดี รูปร่างเล็กมากนะครับ คล้ายๆกับคันนาวาโร่เหมือนกัน แต่ว่าคันนาวาโร่เนี่ยผมยังไม่เคยเล่นไม่เคยเจอ เพราะฉะนั้นยังไม่มีข้อมูลสำหรับการที่จะเอามารีวิวกอโดบ้าใน Manager เก่งมากๆนะครับใน Manager เก่งมากๆ เป็นตัวไล่ชนที่ดี แล้วก็ วิ่งไปกลับอ่ะเขาเรียกว่าวิ่งไปกลับหันซ้ายหันขวาพลิกตัวดีเพราะว่า balance เขาดีนะครับ balance และ agility เขาดีสำหรับกองหลังนะครับอ่ะมาดูตัวต่อไปตัวต่อไปเนี่ยน่าจะมาอยู่ในโซนของ tier B แล้วนะครับโซนของ tier B วันนี้ผมจะไปแบบเร็วๆใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับเราตอบทุกคอมเมนต์เราอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วเมื่อวานคอมเมนต์เดือดมากมีทั้งดีมีทั้งด่ามีทั้งอะไรก็ว่ากันไปเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมเท่านั้นไม่ได้บอกว่า มันต้องดีสำหรับทุกคนนะครับตัวต่อมาครับ ไอบาเนสหรือไอบานเยสเนี่ยนะครับ อ่านออกเสียงอะไรก็ไม่รู้ตามแล้วแต่ภาษานะตัวนี้คล้ายๆกับมัลดินี่ลูซิโอแต่เป็นร่างที่ค่าพลังน้อยกว่าลงมาอีกคือมีความเร็วรูปร่างสูงผอมนะครับจังหวะจิ้มบอลแท็กบอลก็ใช้ขายาวๆเนี่ยจิ้มเท่านั้นไม่ได้เอาตัวเข้าไปแท็กเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นตัวที่มีความเร็ววิ่งตามได้พลิกตัวเร็วในฉบับของมัลดินี่ลูซิโอประมาณนี้นะครับใครที่งบน้อยก็ขยับลงมาเล่นตัวนี้นะครับตัวต่อมาเปาตอเรสคล้ายๆโลลองบลองแล้วก็ทางด้านของเฟอร์จิลฟันไดรูปร่างดีครับไม่ได้เร็วมากแต่ว่าเข้าบอลก็ค่อนข้างที่จะอยู่เลยขายาว ตัวสูงใหญ่นะครับสูงใหญ่เล่นได้ตัวนี้ก็ไม่แพงนะครับก็คล้ายๆโลลองบองคล้ายๆฟันไดนะ ตัวต่อมาซาลิบาก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆลูซิโอคล้ายๆมัลดินี่นะครับแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะ OVR ขยับเพิ่มมากขึ้นด้วยตอนนี้ในตลาดอาจจะแบบเริ่มเก็งกำไรกันแล้วสำหรับซาลิบาซื้อตัว มาเล่นได้เลยเพราะมันถูกด้วยแล้วก็สามารถอัพเม็ดแดงหรือว่าอัพเม็ดขึ้นไปเพื่อที่จะ พัฒนาตัวค่าพลังได้ดีนะครับ ตัวต่อมาคือตัวที่ผมเคยใช้ นะครับฟันเดอร์เฟนตัวนี้วงเล็บตัวโตๆว่าคุณต้องเล่นเม็ดม่วงหรือเม็ดแดงขึ้นไปแล้วนะครับถ้าต่ำกว่านี้สู้กองหน้าฝั่งตรงข้ามไม่ได้ใน Manager ถ้าเป็นไปได้อย่าเอาฟันเดอร์เฟนมาเล่นนะตอนนี้ต้องเป็นฟันเดอร์เฟน เลเวล30เท่านั้นถึงจะเล่นใน Manager ระดับสูงได้เพราะว่าบ่อโคตรๆนะครับบ่อโคตรๆนะกองหลัง จะมีประมาณนี้สำหรับ3 tier ที่ผมจัดในวันนี้นะครับแต่ว่าอีกตัวหนึ่งผมแถมให้ อุปาเมกาโนตัว UCL ตัวนี้เนี่ย ถ้าใครงบน้อยผมว่าไปจัดได้เลยอารมณ์เดียวกับประเภทคิมมินแจนะครับรูปร่างดีตัวใหญ่เข้าบอลแน่น แล้วก็มี balance ที่ดีลองไปเลือกเล่นกันแล้วกันนะครับใครที่มีตัว ไหนใช้อยู่แล้วเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยพิมพ์มาบอกได้หรือใครที่มีตัวไหนนอกเหนือจากนี้สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกแล้วก็มาแนะนำเพื่อนๆในช่องกันได้นะครับรวมถึงตัวทองทั้งหมดตัวทองไม่ว่าจะเป็นตัวทอง ตัวทองของคิมินแจตัวทองของรูเบนดิอาสตัวทองของเหล่าเปาตอเลสซาลีบาหรือตัวพวกนี้เนี่ย มันเล่นได้หมดนะครับแต่ว่าคุณต้อง up level ให้เหมาะสมแล้วก็รับความเสี่ยงว่าค่าพลังมันจะลดด้วยเพราะฉะนั้นเลือกให้ดีว่าจะไปแบบระยะยาวหรือจะเล่นแค่ระยะสั้น มันเหมาะกับทีมคุณขนาดไหนก็ลองเอาไปตัดสินใจกันดู ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ กองหน้าสายเปิดมง เดี๋ยวเจอกัน